คนค้นคน
ยังไง ชุดนี้
โอเคเลย
หล่อไหม
ทั้งเปิ้ลและก็ชัยนะครับพยายามใช้ชีวิต ไม่ให้แตกต่างจากคู่รักคู่อื่นๆนะครับ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันช่วยกันทำมาหากิน มีเวลาว่างก็ไปเที่ยวนะครับอย่างวันนี้ ว่างจากการขายลอตเตอรี่นะครับก็มาเที่ยวมาทำบุญที่วัดนะครับออกมาจากโลกส่วนตัวของทั้งคู่ที่อยู่แต่ภายในบ้านครับ นี่ออกมาข้างนอกกันแบบนี้บ่อยไหม
ไม่ค่อยบ่อยค่ะพี่
ก็ไม่ไม่ค่อยบ่อยครับ
นอกจากไปโรงพยาบาล
อืม
ขายลอตเตอรี่ แล้วก็มาไหว้พระทำบุญ
คู่หนึ่งเขาไปไหนมาไหนได้เราก็ออกมาไปไหนมาไหนได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
ร่างกายมันไม่ใช่อุปสรรคอะค่ะ
อืม
เราไปได้
อืม
โดยที่ไม่ ต้องแคร์สายตาผู้อื่น เราออกสู่สังคมภายนอก ให้เขารับรู้ว่าเราถึงแม้เราพิการ แต่เราสามารถใช้ชีวิตคู่ หรือการเดินทางไปทำมาหากิน การมาไหว้พระทำบุญต่างๆ เราก็สามารถทำได้แบบคนอื่นทั่วไปค่ะ
อืม อืม
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง
เป็นไงบ้างได้ทำบุญแล้ว
รู้สึกสบายใจครับ
จิตใจสงบอิ่มบุญด้วยค่ะ
เมื่อกี้ชัยอธิษฐานอะไรบ้าง
อธิษฐานให้ชีวิตคู่ของเราสองคนราบรื่น
อืม
ก็ค้าขายลอตเตอรี่ มีมีคนซื้อเยอะ
อืม
ให้ขายหมด
ครับเปิ้ลล่ะขออะไรขออะไรบ้าง
ก็ขอให้ให้ตัวเองให้ใจแล้วก็ให้แม่
อืม
ประสบแต่ความสำเร็จ
อืม
ค้าขายทำงานกิจการอะไรก็ขอให้รุ่งโรจน์
ไม่มีใครพูดเรื่องขอให้แบบเราสุขภาพดีขอให้เราหายดีขอให้เราพวกอะไรพวกนี้เลยเนาะมีป่ะ
ไม่ขอค่ะเรารู้ตัวเราดี
อืม
ก็พยายามที่จะทำปัจจุบันให้สำคัญที่สุดค่ะ มีความสุขที่สุดที่ได้อยู่ด้วยกัน
คิดว่าตัวเองโชคร้ายหรือว่าโชคดีทั้งหมดในชีวิตที่ผ่านมา
จากโชคร้ายที่เกิดอุบัติเหตุ จนทำให้เราพิการ แต่ณตอนนี้ถือว่าโชคดีที่ได้คู่ชีวิตที่ดีค่ะ
อืมถ้าเลือกได้ ระหว่าง ร่างกายปกติ แต่ไม่เจอรักแท้ กับร่างกายเป็นแบบนี้แล้วเจอคู่ชีวิตแบบนี้จะเลือกแบบไหน
เลือกแบบนี้ครับเดินได้เป็นโสดไม่เอา
อืม
<laughs> มันมันไม่มีชีวิตคู่ช่วยร่วมคิด ครับ
แต่มันไปไหนมาไหนได้นะ
ใช่ครับ
อืมไม่ดีเหรอ
ไม่ดีครับ
อ่ะแล้วเปิ้ลอ่ะเปิ้ลเลือกแบบไหน
ก็เลือกที่จะเป็นผู้พิการและเจอรักแท้แบบนี้ค่ะ คือถึงแม้เราเป็นคนพิการ ร่างกายก็ไม่ใช่อุปสรรค กับความรัก อยู่ด้วยกันทุกวันอย่างมีความสุข เรื่องอนาคตเราไม่แน่นอนค่ะ
คิดว่าคนที่จะมีความรักเขาต้องมีข้อจำกัดอะไรไหม
หนูว่าไม่มีค่ะ ไม่มีข้อจำกัด จะร่างกายปกติหรือพิการ หรือเป็นโรคร้ายแรงอะไรอย่างนี้ แค่เรามี ความสุข ความจริงใจ ซึ่งกันและกัน มีความรักที่ดีต่อกัน อันนี้ก็เป็นความรักได้ค่ะ ความรักไม่มีพรมแดนเนาะ
ใช่
ค่ะ
มันอยู่ที่มุมมองด้วยมุมมอง ว่าเราจะมองมุมไหน ของของเขา
บางคู่นะคะ เขาอาจจะ รักกันแล้วก็ทะเลาะกันทุกวัน ถ้าเมื่อเขาเห็นความรักของเรา ถึงแม้เราเป็นพิการแต่เราเข้าใจกัน รู้จักให้อภัยกัน รู้จักรักกัน ดูดูแลกันอย่างมีความสุข เขาอาจจะเอาความคิดของเราสองคนไปปรับเปลี่ยน ใช้ชีวิตคู่ของเขาก็ได้ค่ะ
ลิงจักจักรักจริงๆ
เหรอ วันนี้เขามีความสุขมากเลยนะ
มีความสุขเหมือนกัน
ขอบคุณนะคะที่พาเขามา
ท่านผู้ชมครับชมรายการคนค้นคนในคืนวันนี้แล้ว เห็นด้วยกับ คำที่มีคนกล่าวว่า พลังของความรักคือพลังของชีวิตไหมครับถึงแม้ว่าพลังหรืออำนาจของความรักจะไม่มีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงอวัยวะที่สูญเสียไปเปลี่ยนแปลงความพิการที่เกิดขึ้นให้กลับมา เป็นคนปกติเหมือนเดิมได้แต่ว่าก็ด้วยพลังของความรักนี่แหละครับที่สร้างจิตใจใหม่เป็นจิตใจดวงเดิมที่เคยทุกข์นี่แหละครับให้มีความสุขหรือว่าให้พบคุณค่าความหมายในการมีชีวิตจากการเติมเต็มของความรักนะครับ และไม่เพียงเท่านั้นครับพลังของความรักยังเป็นพลังที่ขับเคลื่อนพลังด้านอื่นของชีวิตนะครับโดยเฉพาะพลังที่จะยืนหยัดขึ้นมาเพื่อที่จะต่อสู้เพื่อที่จะรับผิดชอบ ในการมีชีวิตอยู่ในการประคับประคองชีวิตคู่นะครับ แล้วก็พิสูจน์การมีอยู่บนโลกนี้ โดยความรับผิดชอบต่อตัวเองเหมือนกับที่คนทั่วไปเขาทำกัน
สิงห์สร้างค่าย ค่ายสร้างคนโครงการที่ ยี่สิบเอ็ด สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตวันนี้นะคะเราก็มาขอรับบริจาคโดยการเปิดหมวกเชิญชวนให้มาร่วมกันทำบริจาคพูดร้องเพลงแล้วก็ตีกลองจะไปทำค่ายเกษตรสร้างฝันสร้างสรรค์สังคมที่โรงเรียนบ้านวังยาวจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ค่ายของเราก็จะไปทำศูนย์การเรียนรู้ทางการเกษตร จะไปสร้างโรงเลี้ยงไก่โรงปลูกเห็ดแล้วก็มีบ่อเลี้ยงปลาแล้วก็จะมีสวนสมุนไพรแปลงปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยครับ เราเรียนภาควิชาเทคโนโลยีการเกษตรครับก็อยากจะนำความรู้ที่ได้รับนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปเผยแผ่ให้กับน้องๆนำความรู้ที่เรามีอยู่ไปต่อยอดให้กับน้องๆ
พบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ใหม่นะครับในรายการคนค้นคนทุกคืนวันอังคารเวลาสองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี ครับสำหรับคืนวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
อยากให้เห็นเป็นแรงบันดาลใจ เพื่อว่าใครต่อใครจะฮึดสู้ ไม่แพ้ไม่ยอมต่อโชคชะตาดินแดนอันกว้างไกลไม่ไร้คนมีคุณค่า บันทึกคนดีคนกล้าของแผ่นดิน แค่อยากจะบอกให้โลกได้รู้ ว่าคนดีอยู่ที่ไหน ฉันจะไปค้น